เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ คล้ายๆกับเราเปลือกตานิดๆอย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพริมๆนั่งหน้ายิ้มยิ้มให้สบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะ ตั้งแต่ กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ศีรษะลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือเนี่ย ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน เลือดลมในตัวของเราจะได้เดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพัน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย รวมกระทั่งตัวของเราด้วย เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ ก็ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่มีเว้นเลย แม้แต่โลกใบนี้เนี่ย สักวันหนึ่งก็จะต้องเสื่อมสลายไป ด้วย กับวินาศต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทุกสิ่ง แล้วก็ทำใจให้ใสใส ให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ในกลางกายของเรานะจ๊ะ ให้ใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในทุกภพทุกชาติ เพราะว่า นอกจากจะเป็นที่ เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้วเนี่ย ยังเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ท่านจะนำใจของท่านเนี่ยมาหยุดนิ่ง นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ ภายหลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะท่านเห็น ภัยในการ เวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสาม ในสังสารวัฏนี้ ภัยในชีวิต ชีวิตในสังสารวัฏนี้ไม่ปลอดภัย เพราะตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กฎเกณฑ์ต่างๆมากมาย ล้วนทำให้ ชีวิตทุกข์ทรมาน เมื่อยังไม่รู้ เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ก็จะดำเนินชีวิตผิดพลาด เป็นเหตุให้ ไปอบาย และชีวิตก็เวียนตายเวียนเกิดด้วยความไม่รู้อย่างนี้เนี่ย ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นไหนก็ตาม ล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น ชนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลาง ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นสูงก็ทุกข์แบบชนชั้นสูง มีความทุกข์ทั้งสิ้น โดยเฉพาะทุกข์ที่เหมือนกันคือ ความเกิดความแก่ ความเจ็บความตาย ความพลัดพราก จากสิ่งที่เป็นที่รัก ความประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก หรือปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ดังใจ ไม่ได้สิ่งนั้น ล้วนนำมาซึ่ง ความทุกข์ทรมานของชีวิต ให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ลำพิไรลำพันอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยเบื่อหน่ายชีวิตในสังสารวัฏ แล้วก็ แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ จะพ้นได้ ก็ต่อเมื่อไม่เกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่มีการพลัดพรากอะไรต่างๆจากสิ่งที่เป็นที่รักเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านก็ สละ โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ สละราชสมบัติ สละ สมบัติจักรพรรดิ อันยิ่งใหญ่ ผู้ปกครองโลกปกครองทวีปทั้งสี่ หรือโลกทั้งสี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่สละได้ยาก เพราะมนุษย์ผู้ไม่รู้นั้นต่างแสวงหาอย่างยิ่ง เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว ใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยทรงมีพระมหากรุณา อยากให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย หลุดพ้นจากทุกข์ เช่นเดียวกับพระองค์บ้าง ก็นำมาถ่ายทอดสั่งสอนแด่พระสาวก ผู้มีบุญทั้งหลาย ได้ทำตามพระองค์ พระองค์ทำอย่างไร ก็ให้พระสาวกทำอย่างนั้น เมื่อพระสาวกทำตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ไปตามกำลังแห่ง บุญบารมี ของแต่ละท่านที่สั่งสมมาไม่เท่ากัน เป็นพระอรหันต์ก็มี เป็นพระอนาคามีก็มี เป็นพระสกทาคามีก็มี เป็นพระโสดาบันก็มี เป็นโคตรภูบุคคล ก็มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ก็มีมากมาย เข้าถึงฌานลาภีบุคคล คือเข้าถึงฌาน ทั้งรูปสมาบัติและอรูปสมาบัติก็มี อย่างน้อยก็เป็นกัลยาณชน คนดีที่โลกต้องการ ที่มีศีลห้าเป็นปกติ ในชีวิตประจำวัน ด้วยความบันเทิงใจ ด้วยความสมัครใจ มีศีลห้าศีลแปดอย่างนี้เป็นต้น อย่างน้อยก็อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อ เรารู้แล้ว ว่า ตำแหน่งแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ แล้วก็ มรรคผลนิพพานเนี่ย ไม่มีวันเสื่อมสูญสลาย เพราะมีอยู่ในตัวของมนุษย์ ทุกๆคน เพียงแต่ว่าไม่รู้ ว่ามีสิ่งนี้อยู่ เพราะพญามาร กันนักกันหนาทีเดียวบดบัง ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ไม่ให้เข้าใจ ไม่ให้เฉลียวใจ มาในตัวเนี่ยมีมรรคผลนิพพาน ที่ทุกคนสามารถบรรลุได้ เช่นเดียวกับพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือผู้มีบุญในกาลก่อน พญามารเขาบดบัง ไม่ให้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหล่านี้ แล้วก็ดึงใจมนุษย์ ให้หลุดจากที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จากที่ตั้งดังเดิมตรงนี้ ไปติดกับโลกภายนอก ติดกับเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์คนสัตว์สิ่งของ ลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนา ซึ่งไม่ใช่แก่นสารของชีวิต ทำให้ชีวิตมีความทุกข์ มีปัญหาชีวิต เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หาวิธีการ แก้ไขปัญหาชีวิต คือหาทางออกชีวิตให้ ได้ความเพลิน เพื่อให้ลืมความทุกข์ ไปชั่วครั้งชั่วคราว ให้แก้ปัญหาด้วยวิธีการสร้างปัญหา เพื่อจะให้ลืมทุกข์ไปชั่วคราว เช่นพอประสบปัญหาชีวิตก็ ไปแสวงหาสิ่งมึนเมา เพื่อจะให้เกิดความเพลิน ลืมสิ่งเหล่านี้ไปชั่วคราว แต่ ลืมทุกข์หรือกลบความทุกข์ด้วยความเพลินนั่นแหละ ก็แปลว่าชีวิตก็ยังมีความทุกข์อยู่ แต่เอาความเพลินนั้นมากลบ เอาไว้ชั่วคราว แปลว่ามนุษย์ก็ยังมีความทุกข์อยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านใช้วิธีดับทุกข์ แก้ไขทุกข์ โดย นำใจกลับมาอยู่ตรงเนี้ย สวนทางกลับที่พยายามมาร ดึงกันไปติดข้างนอก พยายามมารกระเตื้องไปติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์แล้วก็เพลินกันไปอย่างนั้น แต่ก็ยังมีความทุกข์ แถมมีกฎแห่งการบังคับอีก ชีวิตก็วนเวียนอยู่อย่างเนี้ย ทุกข์ทรมานมาก เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย จึงเป็นป้อมปราการ ที่จะให้ความปลอดภัยแก่ชีวิต ทุกๆชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เมื่อนำใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ พอถูกส่วนเข้าใจก็จะตกศูนย์กลับเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่มีไม่เท่ากัน จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนน้ำแข็งใสๆบ้าง เหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนเพชรใสๆบ้าง หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ คือใส เกินความใสใดๆในโลก ปรากฏเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7มาพร้อมกับความสุข ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน สุขที่ไม่มีประมาณ ที่เรายอมรับว่าเป็นความสุขได้ ซึ่งแตกต่างจากความเพลิน ความเพลินก็คือความเพลิน แต่ที่เป็นความสุขที่เราสามารถ อยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก ไม่ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์อะไรต่างๆเหล่านั้น จะอยู่ป่าอยู่เขาห้วยหนองคลองบึงตามลำพัง ก็มีสุขได้ ดวงธรรมดวงนี้ มาพร้อมความสุข มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจเนี่ย ที่เกลี้ยงเกลา จากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวง จากความไม่บริสุทธิ์ทั้งปวง จนเราเกิดความนับถือตัวเอง เคารพตัวเอง แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเอง ความสุขความบริสุทธิ์ แสงสว่าง ภายในซึ่งเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตอันประเสริฐก็เกิดขึ้น พร้อมๆกัน ธรรมดวงนี้ พระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพนีสดจันทสโล ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่า หนทางเบื้องต้น จะไปสู่อายตนะนิพพาน หรือปากประตูสู่ อายตนะนิพพาน ที่จะผ่านเส้นทางสายกลางภายในที่เป็นแนวดิ่ง และก็ขยายไปรอบตัว ทุกทิศทุกทาง 360 องศาเนี่ย จะเป็นแนวดิ่งที่มีจุด เริ่มต้นที่กลางดวงธรรมใสๆกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือกลางดวงปฐมมรรค เมื่อเห็นธรรมดวงนี้แล้ว ไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า ดังพุทธพจน์ที่ว่าเมื่อใดผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า คือต้องเห็นธรรมดวงนี้เป็นเบื้องต้น แล้วก็ตามดูไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆอย่างสบายๆก็จะเห็นปรากฏการณ์เป็นภาพ เกิดขึ้น โดยมีจุดเริ่มต้นที่ กลางดวงธรรมใสๆดวงแรกหรือปฐมมรรคนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะเห็นภาพต่างๆที่นำไปสู่กายของพระตถาคตเจ้า เป็นกายดั้งเดิมได้สวยงาม ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย มีแต่สุขใสสว่าง ไม่มีความทุกข์เลยแม้แต่นิดเดียวในกายนี้ มีแต่ความสุขล้วนๆที่เกิดขึ้น เป็นอิสรภาพจากกิเลสทั้งหลาย ใจจะขยายไม่มีที่สิ้นสุด มีธรรมจักขุ ที่ทำให้เห็นได้รอบตัว ทุกทิศทุกทาง ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ทำให้มีญาณทัศนะเกิดขึ้น รู้แจ้งเห็นแจ้งในเรื่องราวของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ด้วยตัวของตัวเอง จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างก็เกิดขึ้นตรงกายของพระตถาคตเจ้า หรืออีกในหนึ่งเรียกว่าธรรมกาย คือกายที่บริสุทธิ์ ล้วนๆสวยงามล้วนๆกายใส เป็นแก้ว เป็นรัตนะ จึงเรียกว่าพุทธรัตนะ เป็นตัวพระรัตนตรัย พอกลางพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะ คลังแห่งความรู้ทั้งหลายข้อมูลต่างๆจะอยู่ในกลางนั้น กลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ คือกายธรรมที่ละเอียดซ้อนอยู่ รักษา ธรรมรัตนะเอาไว้ เหมือนพระสงฆ์ทรงจำรักษาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ รัตนะทั้งสามอยู่ในตัวนี่แหละ กายธรรมคือกายของพระตถาคตเจ้า ซึ่งมีอยู่ในกายมนุษย์ของทุกๆคนในโลก รวมทั้งตัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือ ทำใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงธรรมดวงนี้ให้ได้ซะก่อน เมื่อใดเห็นธรรมไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า คือพระธรรมกายที่อยู่ในกลางกายของเรานะจ๊ะ ในตำแหน่งเดียวกันตรงนี้แหละ แต่ว่าละเอียดกว่า เราจะต้องทำใจของเราให้หยุดนิ่งบริสุทธิ์ จนมีความละเอียดเท่ากับกายของพระตถาคตเจ้า หรือกายธรรมนั่นนะ เราก็จะเห็นได้ จะเห็นแจ้งรู้แจ้ง ในสิ่งเหล่านั้น ด้วยตัวของเราเอง หายสงสัยด้วยตัวของเราเอง เราก็จะมี ที่พึ่ง ที่แท้จริงของเราได้ เป็นที่พึ่ง ที่ปลอดภัย ในชีวิต ในสังสารวัฏนี้ และก็มีความสุขตลอดไป เป็นที่ระลึกที่ควรจะนึกถึง ให้ได้ตลอดเวลาเหมือนชายหนุ่ม คิดถึงหญิงสาวอย่างนั้นแหละ แต่นั่นไม่ใช่เป็นที่พึ่ง แค่ทางผ่านชั่วครั้งชั่วคราวสำหรับ ผู้ไม่รู้เท่านั้นเอง แต่ผู้รู้เนี่ยจะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วว่า กายธรรมหรือกายของพระตถาคตเจ้าอยู่ภายในตัวของเรา มรรคผลนิพพานก็อยู่ในตัวของเรา ไม่พ้นกาลสมัย เป็นอากาลิโกอย่างนี้ โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยวิธีการหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคนกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ อย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆให้นึกถึง เพชรสักเม็ดหนึ่ง ใสๆจะเป็นน้ำแข็งก้อนใสๆของใสๆกลมๆเหมือนดวงแก้วนะจ๊ะ โตขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ อย่างน้อยก็เท่ากับแก้วตาของเรา ถ้าเราสังเกตบ่อยๆขนาดปลายนิ้วนะจ๊ะ ตั้งแต่นิ้วก้อยไล่เรื่อยขึ้นมาเลยเนี่ยกลมรอบตัว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ให้นึกอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย เป็นดวงใสๆเป็นเพชรใสๆหรือก้อนน้ำแข็งใสๆอย่างเบาๆต้องเบาๆต้องสบายๆต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเห็นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไม่ชัดเจน ก็ไม่เป็นไร ชัดเจนแค่ 5% ก็นึก 5% ชัดเจน 10% ก็นึก 10% อย่างนั้นไปเรื่อยๆ อย่างนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจกันไป ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ